มีตัว
ราชาบาเรตคนต่อไปอาจจะเป็นสไนจักรวาลก็ได้ใครจะไปรู้ และราชาบาเรตคนเก่าของน้องๆเนี่ยคือใครลองคอมเมนต์ชื่อมาให้พี่ดูหน่อยเร็ว
มีตัวบนหัวผมอะ
ใช่
เอาขึ้นละ
สองตัว สามอีก ดาวดาวดาวหัวแตก เจ็บมากเจ็บมากซองยาว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดาวหมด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 ไม่ชุบไม่ได้ หน้าพี่เปล่าวะ หมด
นี่ไงมันโหดมาแล้วพี่อ้น
หมด ดาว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 ยืนเล็งอะไรพี่หน้าพี่ อืม
โหตีที่เรายิงกันไปแล้ว มันชุบกันใหม่เลย
<laughs> โดน
อ่างอันนั้นกล่อง
มันร้อยนัดมันร้อยนัด ดาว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  ดาว หมด
โอ้ย